เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง By Me Channel นะ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม PUBG New State นั่นเองนะครับผม คือต้องบอกกันว่ารอบนี้เนี่ยผมมาเล่นคนเดียวแบบเหงาๆโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับผม <laughs> ก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครว่างเลยนะทุกคน ผมก็เลยต้องมาจัดคนเดียวนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำ challenge นะครับผมว่าในหนึ่งร้อยคนเนี่ยผมเนี่ยจะอยู่รอดถึงที่สิบหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะอยู่รอดถึงที่สิบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็น challenge นะรอบนี้นะครับผมอ่าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม <laughs> โอเคมา หวังว่าจะถึงที่สิบแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค มานี่ครับผม นั่งสี่สิบเจ็ดมันเลยฮะ มาดูกันดีว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยผมจะอยู่รอดถึงที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลงไหนดีวะ แลบก็น่าสนใจนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยต้นเกมน่าจะลงเยอะอยู่นะคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอไปลงไกลๆแล้วกัน Trailer Park เหรอ จะดีหรือเปล่าวะ เอ่อ มีคนลงมาแล้วครับจังหวะนี้ ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ลงไปเยอะอยู่ เอาเป็นว่าผมลง เอ่อ แถวไหนดีวะ ลงตรงนี้ก็ได้อะ เอาไปเป็นเมือง อ่า หมู่บ้านเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นหมู่บ้านเล็กๆดีกว่านะครับ ลงกลางแมปเลยนี่ นี่นี่นี่หมู่บ้านนี้ก็ได้เนี่ยข้างล่างนะครับ เฮ้ยแม่น้ำเหรอ อ๋อลงขุดเจาะน้ำมันนี่ว่า เอาตรงนี้ก็ได้ตรงถนนเผื่อเจอรถนะครับ จะได้แบบว่าขับรถไปในเมืองนะฮะ โคตรเสียวเลยว่ะเล่นคนเดียว <laughs> เล่นคนเดียวกลัวไม่รอดว่ะ มามามาลงตรงนี้ดูดิมีรถปะ เจอแลมโบนี่ขับหนีเลยเนี่ย ปั๊บ มีรถปะวะ เฮ้ย มี มี มีรถจี๊ปอยู่ฝั่งนู้น ด้านหลัง ด้านหลัง นู้น รถจี๊ป รถจี๊ป เดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปเอาไปเอาปืนก่อนนะครับ กระโดด โอเค ที่ผมต้องบอกว่ากระโดดลุกนั่งลุกนั่งอะไรพวกนี้คือ มันจะได้เวลาแบบว่าไปตัดต่ออย่างเงี้ย มันจะได้แบบแมทเสียงกันได้นะครับ ผมจะได้รู้จังหวะการตัดเสียงมาใส่นะ โอเค ขึ้นไปดูชั้นสองก่อน เฮ้ย ไม่มีปืนเลยเหรอ เฮ้ย มีเกาะ โอเค เอ่อ มี หมวกกับคูณสอง เก็บคูณสองมา กระโดด โอเค ข้างล่างมีไหม ข้างล่างมีไหม มีเกราะครับผม เอ่อ โห เกราะเยอะมาก แต่ปืนไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงเท้า มีเสียงเท้าทุกคน มีเสียงเท้า บอทหรือเปล่าวะ บอทปะ บอท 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 ต่อยมัน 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 ต่อย ต่อย เออ กว่าจะตายได้ ขอปืนนะบอท เออ ไปเลย <laughs> โอเค รีโหลดช้ามาก โอเคครับ ได้ปืนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านด้านข้างตรงนี้กัน ช่วงเริ่มเกมนี้น่าจะยังไม่เจอคนนะครับ น่าจะไปเจอคนช่วงท้ายๆนะ ท้ายเกม เฮ้ย เอ็ม สองสี่เก้า เฮ้ย โชคดีว่ะ เอามาเลยครับผม โอ้โห ของโปรดเลยนี่เจอลูกรักแล้วครับผม เอ็ม สองสี่เก้า บอกเลยว่าของดี ยิงกดได้สบายละบอกเลย เก็บกระสุนมาครับ เก็บเงินด้วย มีเสียงเท้าอีกแล้ว มีเสียงเท้าอีกแล้ว แล้วใส่คูณสองซะด้วยนะ เฮ้ย อะไรเล่า อะไรเล่า เออ ขอบใจนะที่เอาปืนมาให้ เฮ้ย มีกางเกงขาสั้น ขอแล้วกันนะ เยี่ยม แล้วก็มีคาเก้าแปดครับ แล้วก็ เอ็ม สิบหก เอา เอ็ม สิบหก มาแล้วกัน ยืมหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ ดิ เออ ใช้ เอ็ม สี่ ก่อนนะครับ โอเค บ้านหลังนี้เราฟาร์มไปยังวะ เฮ้ย ยัง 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 โอเค เก็บพั่วมา เก็บเงินด้วย เอาเงินมา เออ แม็กเสริม เยี่ยม รีโหลดเลยครับ สี่สิบ นัด เยี่ยมครับผม ดาดฟ้ามีปะ มีกิฟหน้า เยี่ยม เก็บมา กระสุนเขียว เก็บมาด้วยครับ เก็บอะไรมาวะเมื่อกี้ เก็บเลือด ใส่กางเกงขาสั้นแล้วมันช่างเย็นสบายเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวฟาร์มบ้านหลังนี้แล้วเราไปเอารถกันดีกว่า มีเลือด โอเค เก็บมา เฮ้ย อะไรอะ อี วี แบตเตอรี่ อ๋อ แบตเตอรี่รถนะครับ เราจะเก็บไว้ปะวะ กระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย ทิ้งก่อน ทิ้งด้วย โอเค กระป๋องน้ำเก็บมา ในนี้มีอะไรปะ มีเกราะ มีเกราะกับกิฟหน้าครับ แต่ว่าเราเก็บกิฟไปแล้ว มีคูณสองครับ เก็บมา แล้วก็เอามาใส่กับ เอ่อ เอ็ม สิบ อ่า โอเค ใส่กับ เอ็ม โฟร์ แล้วนะครับ เยี่ยม ไป วิ่งไปเอารถกันดีกว่า โอเค ไปไหนดีเอ่ย เฮ้ย ข้างหลังอะไรอะคนนี่ว่า ลงก่อน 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 คน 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 ผมไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่านะ น่าจะบอท น่าจะบอท น่าจะบอทนะครับ น่าจะบอท เอี้ยวตัว เอี้ยวตัว บอทแน่ๆ บอทแน่ๆ โอเค โอเค รอมันเข้าจังหวะ ยิง ปั๊บ หัวแตก นัดเดียวรู้เรื่อง เอ้ย ตายปะวะ ไม่ตาย อู้หัวแตก เฮ้ย เฮ้ย ตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มี อ๋อ ไม่ใช่ โอเค โอ้โห ยิงเข้าหัวสองนัดตาย แต่ถ้าเป็นคนจริงๆนี่ยิงนัด เออ ยิงสองนัดไม่น่าตายนะครับ โอเค ม็อบ ลุดของเร็วๆเร็วๆเร็วๆเก็บกระสุนมา กระสุนเขียวเก็บมาเยอะๆ เสื้อมันเฟี้ยวว่ะ เสื้อกล้าม โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ กางเกงผมเป็นกางเกงอะไรอ่ะ อ๋อ กางเกงยีน โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คนเหรอ อ๋อ คนนี่ว่ะ คน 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 ล่วงไปสิ ล่วงไปสิ เออ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง แถวนี้ทำไมคนมันเยอะจังวะ <laughs> คนโคตรเยอะเลย เมื่อกี้ก็เจอคน มีสองตัวปะวะเมื่อกี้ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ขับไปดูดิ ไหนไหนไหนดูดิมันตายยังวะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ นี่เราอยู่ในวงนะครับ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ วิ่งไปไหนแล้ว อ้าว นี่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 ไง นี่ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่งนี่ไง ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เรียบร้อย รีโหลด รีบไป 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 เร็ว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 ไปเอากระสุน ไปเอากระสุน ม็อบ รีบโด รีบโด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้ามี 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 โอ้ย เอ็ม สี่ ปืนโคตรลั่น ไหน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  โอ้ย ยิงติดไม้ วิ่งมา วิ่งมา เออ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังก็มี อ๋อ ไม่ใช่ ต้นไม้นี่หว่า เก็บมา เก็บมา เก็บระเบิดมาด้วย กระสุนเขียวเก็บมาด้วย โอเค กระเป๋าเต็ม อ๋อ ยังไม่เต็มนี่หว่า ผมว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวด่วน อ่า อยู่ในวงนะครับ โอเค รถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห จอดซะไกลเลยรถอะ อ้าว รถอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ แล้วก็ไอตัวที่ผมยิงตายไปก่อนหน้านี้ กล่องมันอยู่ไหนวะ อ่ะกล่องมันอยู่นี่ อ่านี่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 อยู่นี่ ดูดีได้อะไร ก่อสองเยี่ยมกระสุนเขียวอีกสามสิบสุดยอดแล้วเนี่ยมีอะไรปะ มีกระสุนโอ้เยี่ยมเลย รีโหลดให้เรียบร้อยโอเคครับ ตรวจดูกระเป๋ากระเป๋ายังไม่เต็ม ไปขึ้นรถครับ เหลือหกสิบห้าคนนะครับผมตอนนี้ผมคิวไปแล้วหกตัวนะทุกคนขึ้นโอเค ไปไหนดีวะ เอ่อข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วกัน เฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้วนี่ว่าสีเหลืองแล้วเนี่ย มีคนปะวะ โหแล้วกลางทุ่งด้วย แวะบ้านนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเบรกเอียดลงโอเค โอ้เข้าประตูแต่ละที เฮ้ยได้พันท้ายใหม่เยี่ยม มีคนปะวะ มีตังครับผมเก็บมา มีคูณหกไม่เอา ปืนแหละใบสันไม่เอา เฮ้ยคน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  เอาร้อยนัดกาดแม่งเลยดีกว่า เรียบร้อยครับหัวแตกรีโหลดร้อยนัดไว้ คิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอไอ้น้อง โอเค เปลี่ยนครับผม ลงไปเอาลงไปเอาของลงไปเอาของเร็ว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  มีของอะไรเอ่ยมีเลือดเยี่ยมกระสุนเขียวอีกหกสิบ เก็บมามีคูณสามไม่เอาครับเก็บไว้ก่อน โอเค อันนี้ผมเอารถบังประตูไว้นะ <laughs> แต่ยังไงมันก็เข้าได้แหละ ขึ้นไปชั้นสองด้วย ระเบิดแฟลชเก็บอุ้ยปืนลั่น มีคนปะวะตรงนั้นน่ะมีคนมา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 เตรียมร้อยนัดเลย มามามาเข้ามาเข้ามาพร้อมกาดอ่ะมาดิ เออ มาให้ยิงตาย <laughs> เฮ้ยยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกยังมีอีก เรียบร้อยครับผม มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ทำไมมาเยอะกันจังวะ reload reload เหมือนมีเหมือนมีเสียงเท้ามาอีกนะ โอเคมีกระโปรงว่ะเปลี่ยนใส่กระโปรงดีปะ เปลี่ยนดีกว่าไหนนอนหมอบดิ โอ้โหกระโปรงมันแย่กว่ากางเกงอีกอะ เอามาเหมือนเดิมแล้วกัน <laughs> โอเค วงบีบแล้วไปเข้าวงดีกว่า โอเครถยังไม่หายนะครับขึ้นโอเค ไปครับ ผมต้องเปลี่ยนรถแล้ว เอ้ย ไม่เปลี่ยนดีกว่า รถยังมีน้ำมันอยู่นะครับ นี่เจอถนนแล้ว ขับบนถนนดีกว่า ดูดิ เฮ้ย ยังไม่มีคนเอา เยี่ยม โอ้โห ของโคตรแร อัพ เอ็ม สองสี่เก้า ก่อนเลยอันดับแรก อัพนี่เลยครับ นี่มีที่กำบังหน้าด้วย เจ็ด เค มีเกาะด้านหน้า โอ้โห สุดยอดฮะ กระสุนเก็บมา โอ้โห สุดยอดครับ ได้หมวกสาม มีปืนอาร์คด้วยแต่ว่าผมไม่เอานะครับ ผมใช้ร้อยนัดดีกว่า นี่ ดูครับ โอ้โห ติดที่กำบังกระสุนด้วยเป็นไง มีที่กันกระสุนด้านหน้าด้วยครับผม เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นทำไมเหมือนมีคนวะ เฮ้ย โคตรเท่ ร้อยนัด เฮ้ย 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 มีคน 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 วิ่งไปไหนแล้วเฮ้ย ล่วงไปดิ เออ reload reload เร็ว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  เราอยู่ที่โล่งนะตอนนี้ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย หาบ้านเล่นก่อนดีกว่า ขึ้น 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 โอเค เดินหน้า เดินหน้า จอดไว้ตรงนี้นะ อ่ะ จอดลง โอเค ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน เหมือนมีคนวิ่งซ้อนเท้าเลยว่ะ ระแวงนะเว้ย เฮ้ย ได้ที่ reload magazine ไง reload โอเค กระสุนเขียวอีกแล้ว เก็บมา อ้าว ตันอีก เวรกรรม มีรถไฟฟ้านี้ นอนหมอบก่อน นี่ รอดักตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ รอดักตรงนี้อีก สามสิบ คนเท่านั้นครับผม ดูสิว่าใครจะเป็นเหยื่อของเรารายต่อไป มีเสียงเท้านะครับ ด้านหน้า มันจะขึ้นมาบนนี้ หมอบ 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 มาแล้ว มาแล้ว นั่นแหละครับ มาก็ตายดิครับ <laughs> เจอดัก เจอดัก เป็นไงล่ะ ขอบใจที่เอาของมาให้ ของกางเกงด้วย เอ้ย ไม่เอากางเกงนี้ดีกว่า กางเกงนี้มันไม่ค่อยสวย โอเค กดออกไป มีอีกเปล่า ไม่มีนะฮะ ไม่มี มีมอเตอร์ไซค์ล้ม ตรงนี้น่าจะมีคนนะครับ ตายเยอะมากแถวนี้ เลี้ยวเข้านี่ไปเลย เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนขับรถเหยียบแม่งเลย ขับรถเหยียบขับรถเหยียบมันอยู่บนเขานี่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 ขับบดแม่งเลยนี่ เออ เรียบร้อย น็อกครับผม <laughs> ไม่น็อกคือตายเลยแหละอัดก๊อปปี้เข้ากำแพงเต็มๆฮะ บวกกับเสียเลือดว่ะขอฮิวก่อน ฮิวไม่ได้อีกกำ เดี๋ยวนะกินยาแก้ปวดแล้วกันนะ เจออัดก๊อปปี้เรียบร้อยเลย ลงก่อนแป๊บหนึ่ง ขอดูของนี้ อ้าวมีของเขียวมาให้โอเค หมอบก่อน โอเคฮิว โอเค กินอีกกินอีก โอเคครับไป วงมาละ ขึ้นรถ โอเค ไปทางไหนดีวะ เอ่อ เลี้ยวขวาโอเค น้ำมันเหลือเอ่อไฟฟ้าเหลือปิ่มเดียวนะฮะ เฮ้ยนี่มันอุตสาหกรรมนี่หว่าแล้วข้างหน้ามีคนอีกแล้วครับข้างหน้ามีคนเห็นไหมฮะ เราจะขับรถเหยียบเขานะครับ ตัวดำๆเมี่ยงๆเขาไม่เห็นเรา เราก็จะขับรถเหยียบเขา เออ เรียบร้อยตายแบบโง่ๆ <laughs> เปลี่ยนรถเลย ตายแบบว่าตายแบบไม่รู้ตัวครับผมอยู่ๆก็เอ้ากูตายเฉยเฮ้ยตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคน ไกลเกินไกลเกินเราจะขับรถไปเหยียบเขานะครับ <laughs> เราจะขับรถไปเหยียบเขาตอนนี้เหลือสิบแปดคนสุดท้ายครับผม ขึ้นขึ้นขึ้นเขาวิ่งไปไหนละมันวิ่งไปเอา airdrop อ่าคันนี้น้ำมันเต็มครับไปเอา airdrop เหรอ มึงไม่รู้สินะว่าความตายมาเยือนแล้ว มันยิงใครอยู่วะ มันยิงใครอยู่วะมันยิงใครอยู่วะ โอ้ยเหยียบไม่โดน เฮียละเฮียละเฮียละมันเห็นปะวะมันไม่เห็นหรอก น่าจะเห็นมันน่าจะเห็น ขับเหยียบแม่งเฮียเรียบร้อย <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่งลายครับผมโดนรถเหยียบ <laughs> โอเค นี่ฮะเรามาเล่นในโกดังนี้ดีกว่า โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็มีรถเยอะด้วยแถวนี้โอ้ยตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน ตรงนั้นมีคนสองคนครับมีคนสองคนตรงนู้นเห็นไหม นี่นี่นี่มันมันไล่ใครอยู่วะ มันวิ่งไปเอา airdrop แน่เลย ยิงยิง ยิงดักโดนครับโดนโดนไม่เห็น นั่งก็หัวแตกดิเออ มีคนมามีคนมาตรงนี้ซ้ายมือวิ่งมา ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงสองโอเค รีโหลด เอาละขวามือมีอีกสองตัวฮะโอ้โห เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ขับไปเหยียบแม่งเลยดีกว่า มาเอารถกูติดอีกถอยถอยโอเค ไปครับไปเร็ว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 ก่อนมันจะวิ่งหนีมันไปไหนแล้ววะ มันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินอยู่บนเนินเขานะครับอยู่บนเนินเขา ขับเหยียบแม่งเลยนี่สองตัวนี้เนี่ย มันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอกไอตัวข้างหน้าไอตัวข้างหน้าเหยียบแม่งเออหนึ่งตัว ลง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  วิ่งไปไหนหรอมึงอ่ะ เออ ล่วงไปสิ ตรงนู้นมีตรงนู้นมีเหี้ยคนเยอะจังวะ ตรงนู้นมีคนเพิ่งวิ่งเข้าไปนะครับ โอเค ไล่ล่าเลยไล่ล่าเลยสิบคนสุดท้ายครับผมจังหวะนี้ เหลืออีกสิบคนสุดท้ายครับดูซิว่าเราจะที่หนึ่งหรือเปล่านะ challenge วันนี้นะครับเฮ้ยตรงต้นไม้ตรงต้นไม้มี นี่ไง แหมวิ่งมาตรงนี้พอดีเลยนะไอ้หนู ไอ้เหี้ยเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ข้างในนี้จำได้กูเห็นมันวิ่งเข้าไปอยู่ เหลืออีกแปดคนครับ มาดูกันดิมันวิ่งไปไหนแล้วไว้นั่นน่ะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เจออีกแล้วแม่งเจอโคตรเยอะเลย เฮ้ยไอตัวนั้นมีชุดที่กูอยากได้อยู่ไปไล่ล่ามัน reload ไปด้วยเร็ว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 ซ้ายมีซ้ายมี ซ้ายมีซ้ายมีขวาไม่มีโอเคซ้ายสองซ้ายสอง ซ้ายสองนะครับ ยิงกดยิงกด เรียบร้อยเรียบร้อยกระสุนกูเยอะเว้ยอีกตัวนึงไปไหนวะอีกตัวนั้นน่ะ มีคนขับรถมามีคนขับรถมา แหมจะขับเหยียบไอ้สัตว์ จะขับเหยียบกูเหรอ โอ๊ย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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนฮิวก่อน ไอเนี้ยคนแน่ไอเนี้ยคนแน่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะหลังหินแน่เลย ไอตัวนั้นเมื่อวานตัวผู้หญิงเมื่อวานที่เรายิงมันไม่ตายอ่ะ เอาไงดีวะรถเราไม่มีด้วยไอ้เหี้ยชิบหายละ ข้างหน้านี้ขวามือมีรถขวามือมีรถ เอายังไงดีวะ มีระเบิดควันครับผม ย้ายตำแหน่ง มันอยู่ไหนวะเนินเขาแน่เลยตอนนี้เหลืออีกสี่คนครับเฮ้ยขวามือขวามือ ขวามือมีขวามือมีวิ่ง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 เร็ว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 อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด มอบ ตรงนี้มีตรงนี้มี นั่นไงนั่นไงไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น ล่วงล่วงล่วง reload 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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตำแหน่งแล้วเห็นตำแหน่งแล้วเห็นตำแหน่งแล้วเราเห็นตำแหน่งแล้วมันอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้โดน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 กูรู้มึงต้องวิ่งเข้ามาวิ่งมาวิ่งมาโผล่มาน็อกไปมึงอะน็อกปะวะล่วงครับผมล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่งโอเคโอเคครับวิ่ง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 เร็วเร็วเร็วระเบิดระเบิดควันเราไม่มีแล้วตอนนี้เหลืออีกคนเดียวนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วลงเนินเขามาพอดีเลยมึงกับกูมายิงกดยิงกดโดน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 ระเบิดดีว่าระเบิดดีว่าระเบิดดักมันจะอ้อมมันจะอ้อมมันไม่เห็นวะหรือว่ามันเห็นวะไล่ล่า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 เลยไล่ล่ามันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแน่เลยเออเปิดประตูมาพอดี <laughs> ที่หนึ่งครับผมโอ้โหแล้วทึกขวัญจริงๆร้อยนัดของเราแหมสุดยอดนะผมเป็นยังไงครับผมสำหรับคลิปนี้ challenge ของผมเนี่ยผ่านนะครับอ่าที่หนึ่งเลยโหเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นได้ที่หนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม pubg แบบคนเดียวโดดๆเหงาๆด้วยฮะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมมาเล่นต่อเนี่ยหรืออยากให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นกับผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีจ้า